สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ คุณจะสมหวังและสำเร็จในเรื่องอะไรก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังและสำเร็จ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะจะเป็นไพ่สองดาบ หากคุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ หรือต้องเลือกกับอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้คุณรู้สึกลำบากใจนะคะนะก็ขอให้ใจเย็นๆ ใช้สติ ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ เราอาจจะไม่สามารถตัดสินใจให้ถูกใจกับทุกๆคนได้ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นผลดีกับคุณแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ก็จงเลือกนะที่จะทำสิ่งนั้น หรือถ้ามันลำบากใจจริงๆ เราอาจจะต้องไปขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากคนที่มีวุฒิภาวะหรือมีความรู้ความสามารถ ก็จะสามารถช่วยทำให้การตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือการเลือก ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไพ่อาจจะกำลังสื่อว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอเจออยู่ มันไม่ได้ดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ บางทีศัตรูตัวร้าย มันก็คือความคิดของเรานั่นแหละ ที่ชอบคิดในแง่ลบนะคะนะคิดไปต่างๆนานา จนมันเป็นการบั่นทอนจิตใจนะดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งคิดในแง่ไม่ดีไปก่อนนะคะ พยายามอลองแก้ไขปัญหานั้นอาจจะง่ายนิดเดียวก็ได้นะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดีเกินคาด ดีเกินความคาดหมาย แล้วก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ มีไพ่ชาริออตจะมีความโชคดีจากการเดินทางด้วยนะ ใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะ เตรียมตัวต้อนรับสิ่งดีๆ แล้วก็ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะต้องเดินทางเพื่อไปติดต่องาน ติดต่อลูกค้าไปนำเสนอสินค้าก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ เหมือนสิ่งที่เราไปติดต่อไว้เสนอไว้ได้รับการตอบสนองนะมีคนสนใจพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ บางคนมีโอกาสได้ออกรถคันใหม่นะมียานพาหนะคันใหม่เพื่อมา support การเดินทางให้ดีมากขึ้นนะคะ และไพ่ Chariot ก็ยังเป็นไพ่ของความอดทน ความพยายามที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง หรือความสำเร็จที่คุณได้รับเนี่ยมันก็ต้องแลกมันด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะต้องอดทนมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่คุณปรารถนามาอย่างแน่นอนนะคะ ความพยายามที่ไม่เคยทรยศใครก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จเสมอ เจ็ดไม้เท้านะคะ หากใครที่ชีวิตต้องต้องมีเรื่องของการแข่งขัน บางคนกำลังอยู่ในช่วงของการถูกประเมินผลงานในการทำงานอยู่ หรือกำลังแข่งขันเตรียมสอบเข้าทำงาน สอบเข้าเรียนนะหรือกำลังจะแข่งขันประกวดผลงานอะไรก็ตามนะคะ มีมีดวงที่จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จด้วยนะแต่ถ้าเราหมั่นฝึกซ้อมนะคะหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอขยันหมั่นเพียรคุณก็จะได้รับรางวัลนะแห่งความสำเร็จรางวัลจากความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณเองนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังปกป้องผลประโยชน์ของคุณอยู่ก็ได้นะซึ่งคุณก็สามารถรักษาสิ่งที่เป็นของคุณนะรักษาเงินของคุณแล้วก็สามารถที่จะปกป้องคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างน่าชื่นชมนะคะได้รับโอกาสดีๆ มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดีขึ้นนะสามารถใช้เรื่องของความรู้ความสามารถได้ดีมากๆนะอย่างไพ่เมจิเชียนนะคะ คืออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะถ้าคุณมีสติคุณสามารถจัดการนะเคลียร์ปัญหาต่างๆให้มันจบสิ้นลงได้ แล้วก็มีความสามารถที่โดดเด่นในเรื่องของสติปัญญานะคะ มีไอเดียที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าคุณทำงานที่ต้องใช้ความคิดนะคะ อาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับออกแบบต่างๆนะงานด้านศิลปะ งานด้านการพูดก็ค่อนข้างดีนะคะ การพูดการสื่อสารก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จ แล้วก็เวลาที่พูดอะไรไป มันก็เป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเซลล์เป็นนายหน้านะช่วงนี้ก็จะสามารถปิดยอดขายได้ อาจจะสามารถปิดยอดลูกค้ารายใหญ่เลยก็ได้นะเป็นลูกค้าที่ ที่จะทำให้คุณมีผลงานชิ้นโบแดง แล้วก็เป็นใบเบิกทางไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยเหมือนคุณสามารถเสกความสำเร็จ เสกสิ่งที่คุณปรารถนาเป็นของคุณได้ เหมือนคุณเป็นผู้วิเศษนะคะ ที่เก่งรอบด้าน แต่บางทีความเก่งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเผลอทำในสิ่งที่มันดูใจร้อน มันดูวู่วามเกินไปนะ ก็ต้องพยายามรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ามีใครบอกเราเตือนเรารับฟังเอาไว้บ้าง อย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราได้ฉุดคิดนะ ได้เอ๊ะขึ้นมา แล้วก็อาจจะกลับมาสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นมากเกินไปนะคะ เออ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ โชคลาภนะ ทางการเงินจะเข้ามาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีความสามารถในการหาเงินเก่ง ทำมาหาเงิน อ่า ทำมาหากินเก่งนะคะ ก็จะทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามามากมาย คุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆ หรือจะได้รับโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะ ดวงโชคลาภการเงินนี่เข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ แต่ก็อาจจะมีติดที่ใช้จ่ายเงินเก่งด้วยนะ หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่ง ก็ขอให้คุณพยายามบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้มันลงตัวเป็นระบบระเบียบมากขึ้น ถ้าเราวางแผนการเงินดีนะ ชีวิตดีขึ้นเลยนะคะ มีเงินใช้จ่ายค่อนข้างคล่องมือ ไพ่สตาร์นะคะ นะ ก็โดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียง อำนาจ แล้วก็ความสมหวัง ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีมีน สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นของคุณแล้วนะคะ นะ ที่มันมาจากการลงมือทำ มาจากความขยันหมั่นเพียรของคุณเอง หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มันดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้ เหมือนจะหมดหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง นะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องงานเราอาจจะอยากได้งานนี้มาทำนะคะ นะ เหมือนจะตกไปอยู่กับคนอื่น แต่อยู่ๆก็เหมือนส้มหล่นนะ ได้งานนั้นมาทำนะ เป็นของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำตัวให้พร้อมนะ ถ้ามันมีงานร้อนนะเข้ามา เราก็จะได้ทำได้อย่างทันท่วงที ใช้ประสบการณ์ ใช้ความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่นะคะ งานด้านการบันเทิง อาจจะเป็นดารานักแสดงนักร้อง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้งานรุมเยอะเลยนะ มีคนมาจ้างงานเยอะขึ้น ก็จะทำให้คุณ มีผลงานนะเยอะแยะมากมาย แล้วก็อาจจะเป็นผลงานที่จะนำพาคุณไปสู่ชื่อเสียงที่โด่งดังเพิ่มมากขึ้นนะคะไพ่สามเหรียญนะก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการสื่อสาร การใช้คำพูดนะคะ ที่มันจะสร้างความสำเร็จของตัวคุณ หรือคำพูดของคุณนั่นแหละที่มันจะช่วยพลิกสถานการณ์จากร้ายนะสถานการณ์ที่จากดูแย่ๆอยู่ให้พลิกกลับมาดีขึ้นได้ อาจจะมีเรื่องของการพูดประนีประนอม การเจรจาเพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งคำพูดเนี่ยมันก็สามารถที่จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี หรือจากดีๆอยู่ก็อาจจะกลายเป็นร้ายก็ได้ ถ้าเราพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็มีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆ เจอผู้คนมากหน้าหลายตา หลากหลายอาชีพ ก็อาจจะนำมาซึ่ง connection ดีๆ อาจจะมีการทำบางอย่างร่วมกันที่มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้น ซึ่งเราก็ต้องดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีด้วยนะคะ จะทำงานกับใครเป็นหุ้นส่วนกับใครนะ ก็ทำสัญญาให้มันเป็นลายลักษณ์อักษร ระบุให้ชัดเจนในเรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ดูด้วยว่าสิ่งที่คุณจะไปทำร่วมกับคนอื่นนั้น มันถูกต้อง มันถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะนะถ้าเป็นสิ่งไม่ดีนี่อาจจะเดือดร้อนได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะต้องระมัดระวังด้วย มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะมี เรื่องที่ไม่สบายใจนะเกิดเรื่องเครียดๆหลายเรื่องเลยนะคะ คือถ้าเราเครียดกับสิ่งที่มันจะสร้างความสำเร็จนะสร้างเงินเราก็เครียดได้ แต่ถ้าไปเครียดกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตเลยนะเครียดกับสิ่งที่มันดูไร้ค่า ไม่ได้สร้างประโยชน์ เราจงตัดสิ่งนั้นออกไปนะคะ มาเครียดกับการสร้างความสำเร็จให้กับเราดีกว่า หรือหากคุณกำลังจมปักอยู่กับความล้มเหลวในอดีตนะคะ ก็พยายาม move on ให้ได้ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง ชีวิตมันยังคงต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เราล้มได้ผิดพลาดได้ แต่ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้มันจะทำให้คุณไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ เพราะคุณก็มีประสบการณ์ มีบทเรียนต่างๆ คุณก็รู้แล้วว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ซึ่งความผิดพลาดนั้น มันก็สอนคุณเยอะแยะมากมาย ทำให้คุณสามารถที่จะก้าวเดินไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่ามีไพ่สองถ้วยนะคะ ก็จะเป็นข่าวดีเรื่องของความรัก โดยเฉพาะคนมีคู่นะคะ คนที่เป็นแฟนกันมานาน อาจจะถึงคราวที่ตกลงปรงใจนะ ขอกันเป็นแฟน อ่า อยากจะสร้างชีวิตร่วมกัน อาจจะมีเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็จะมีความชัดเจน มีความจริงใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือถ้าเป็นคู่รักที่อาจจะ ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันนะคะ มีปัญหากันเนี่ย ก็อาจจะถึงคราวที่ต้องหันหน้ามาคุยกันแล้วนะ อย่าหนีหายกันไปไหนนะคะ คุยกันให้จบ เคลียร์ใจกัน อาจจะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจ การคืนดีกัน แล้วก็กลับมารักกันนะ การกลับมารักกันในครั้งนี้ มันจะทำให้คุณสองคนเนี่ยรักกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าอกเข้าใจกัน บางทีความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น มันก็ทำให้ต่างคนต่างได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือปัญหา หรืออะไรที่ต้องแก้ไขต้องปรับตัวเข้าหากันนะ พอต่างคนต่างปรับเข้าหากัน มันก็จะทำให้ความรักมันดูราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ก็ปรับเอาเท่าที่เราไหว อย่าปรับจนขาดความเป็นตัวเอง มิฉะนั้นความรักมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความกดดัน เรื่องของการคาดหวังกันซะมากกว่านะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะ หรือถ้าเป็นความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ โดยเฉพาะถ้าใคร อาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมานะ ก็จะเจอความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่เข้ามาเติมเต็ม ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น บางทีการที่เราได้เจอคนที่ดี เจอคนที่ถูกใจเนี่ย เราก็ต้องอาจจะผ่านคนที่ไม่ดีมาก่อนก็ได้นะ เป็นความรักที่มันสอนเราทำให้เรามีมุมมองความความคิดในเรื่องของความรักเนี่ยเปลี่ยนไป อาจจะสแกนคนมากขึ้นนะคะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ให้ใจกับใครง่ายด้วยนะ ก็จะมีมุมมองความคิดที่มันเป็นเชิงบวก ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับรักของคุณในอนาคตด้วยนะคะ มีไพ่ใบสุดท้าย สี่ไม้เท้านะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การทำงาน มีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนได้ยกระดับชีวิตนะ ได้ก่อร่างสร้างตัว อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของที่อยู่อาศัยใหม่ มีบ้านเป็นของตัวคุณเองนะ มีทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่เป็นของคุณ หรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของมรดกตกทอดนะคะนะ ได้ทรัพย์สินที่อาจจะถูกส่งทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ได้เป็นเจ้าของกิจการนะ มีอำนาจในการบริหาร มีบริวาร มีลูกน้องในการควบคุมนะ คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวเพื่อสร้างความสำเร็จนะให้กับชีวิตคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ